สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะบทที่1เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เราเรียนเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกไป2เทคโนโลยีแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือ เครือข่ายไร้สายยุคที่5นะคะหรือว่า 5G แล้วก็เรื่องรถไฟฟ้าวันนี้เราจะมาเรียนเทคโนโลยีสุดท้ายกันนะคะนั่นก็คือเทคโนโลยีการจัดการโลจิสติกส์ค่ะเราจะเรียนทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงการจัดการโลจิสติกส์ ความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโลจิสติกส์กับศาสตร์อื่น ผลกระทบของการใช้การจัดการโลจิสติกส์ และการประยุกต์ใช้การจัดการโลจิสติกส์ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงการจัดการโลจิสติกส์และก็ความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโลจิสติกส์กับศาสตร์อื่นค่ะ โดยจุดประสงค์นะคะของ วันนี้นะคะก็คือนักเรียนสามารถเข้าใจและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของการจัดการโลจิสติกส์ได้ค่ะ และนักเรียนเข้าใจและวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโลจิสติกส์กับศาสตร์อื่นได้ค่ะ ถ้างั้นนักเรียนอาจจะสงสัยแล้วนะคะว่าการจัดการโลจิสติกส์นั้นหมายถึงอะไร เรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ การจัดการโลจิสติกส์นะคะ เป็นการบริหารจัดการที่มีการวางแผนการปฏิบัติงาน ตั้งแต่การผลิตสินค้าหรือบริการ การควบคุมสินค้า การบริหารคลังสินค้า การบรรจุภัณฑ์ การขนย้ายสินค้า การขนส่งสินค้า รวมทั้งการส่งคืนสินค้าด้วยค่ะ และการจัดเก็บสินค้านะคะ เมื่อหมดอายุการใช้งาน ทำให้ทุกขบวนการเหล่านี้นะคะ สามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยนะคะการจัดการโลจิสติกส์นั้นเกี่ยวข้องตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบไปจนถึงมือผู้บริโภค ถ้างั้นเรามาดูดีกว่าว่ากระบวนการการจัดการโลจิสติกส์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวข้องตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบนะคะ โรงงานผลิตสินค้า การจัดเก็บสินค้าหรือว่าคลังสินค้าค่ะ ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีกนะคะ และผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ ก็ยังเกี่ยวข้องกับการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าประโยชน์ของการจัดการโลจิสติกส์นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อเรานำการจัดการโลจิสติกส์นะคะมาใช้นะคะ เราสามารถออกแบบการนำเข้าวัตถุดิบ การลำเลียงวัตถุดิบ และการแปรสภาพวัตถุดิบให้เป็นสินค้านะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อทำให้กระบวนการผลิตสินค้าหรือบริการต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถนำการจัดการโลจิสติกส์มาเพิ่มประสิทธิภาพการบริการลูกค้า จัดการการขนส่งสินค้าให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถูกต้อง ลดปัญหาข้อผิดพลาดในการทำงานทุกขบวนการในการผลิตสินค้านั้นๆนะคะ หรือว่าบริการนั้นๆได้ค่ะ ทำให้เราเกิดการได้เปรียบทางการแข่งขันทางการค้านะคะ และประโยชน์ต่อมานะคะ เราสามารถนำการจัดการมาพัฒนาการขน ย้ายสินค้าหรือการขนย้ายวัตถุดิบนะคะ ให้สะดวกและรวดเร็ว เพื่อลดระยะเวลาในการผลิตสินค้า และยังสามารถพัฒนาระบบการขนส่งวัตถุดิบ และประหยัดเวลาในการขนย้ายวัตถุดิบนะคะ ทำให้ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มกำไร ในการผลิตสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า กิจกรรม ทางด้านการจัดการโลจิสติกส์นะคะ มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ เราก็จะสามารถแบ่งการจัดการโลจิสติกส์นะคะ ออกได้เป็น 5 กิจกรรมหลักนะคะ นั่นก็คือการบริหารการจัดการผลิตนะคะ การตลาดและการบริการลูกค้า การจัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ การจัดการสินค้าคงคลังค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการกระจายสินค้านั่นเองค่ะ ถ้าเรารู้แล้วว่าการจัดการโลจิสติกส์นะคะ มีกิจกรรมหลัก 5 กิจกรรมนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมหลักต่างๆนี้นะคะ มีกิจกรรมย่อยอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมหลักแรก การบริหารการจัดการผลิตก็จะมีกิจกรรมย่อยก็คือ การคาดการณ์ความต้องการ เราต้องมีการวางแผนการใช้วัตถุดิบให้เพียงพอต่อการผลิต เราต้องคาดการณ์ว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่นะคะ หรือมีปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในการผลิตในแต่ละครั้ง กิจกรรมย่อยต่อมาก็คือการจัดเตรียมอะไหล่และชิ้นส่วนต่างๆค่ะ เราต้องเตรียมชิ้นส่วนอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาเมื่อชิ้นส่วนเดิมเสียหายเราก็จะมีชิ้นส่วนใหม่ทดแทนได้ตลอดเวลาค่ะ ต่อมานะคะก็คือการบรรจุภัณฑ์และหีบห่อ การบรรจุภัณฑ์ต้องมีความเหมาะสมในการขนส่ง กิจกรรมหลักต่อมานะคะ คือการตลาดและการบริการลูกค้า กิจกรรมย่อยก็คือการบริการลูกค้าเราต้องสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าเราต้องส่งมอบสินค้าให้ตรงเวลาแล้วก็ครบจำนวนกับที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากเรา กิจกรรมย่อยต่อมาคือการจัดส่งกลับคืนนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าแล้วสินค้านั้นนะคะ เกิดการเสียหายทางผู้ขายหรือผู้ค้านะคะ จะต้องรับผิดชอบให้ลูกค้านะคะ สามารถส่งสินค้ากลับคืนได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสินค้าใหม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือการจัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆค่ะ กิจกรรมย่อยก็จะเป็นกระบวนการสั่งซื้อนะคะ เมื่อเรารับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ เราต้องมีการติดต่อกับคู่ค้าของเรานะคะ หรือลูกค้าของเราต้องตรวจสอบยอดสินค้าที่มีอยู่ เราอาจจะต้องจัดหาแหล่งวัตถุดิบให้ถูกต้องและก็ชัดเจนนะคะ เมื่อเราต้องการแหล่งวัตถุดิบเพื่อมาผลิตสินค้าทันความต้องการของลูกค้าเราด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ เราต้องจัดซื้อสินค้าและวัตถุดิบนะคะ ให้เหมาะสมต้องมีการแจ้งรายละเอียดต่างๆ ให้แก่คู่ค้าหรือคู่ขายของเรานะคะ อย่างครบถ้วนนะคะ เพื่อลดข้อผิดพลาดในการทำงานนะคะ ว่าเราต้องแจ้งรายละเอียดว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะ มีอายุการใช้งานยังไง อยู่ในสภาพอย่างไร ต่อมานะคะ เป็นการจัดการสินค้าคงคลังค่ะ กิจกรรมย่อยก็คือ การบริหารสินค้าคงคลังค่ะ เราต้องดูแลและควบคุมปริมาณสินค้าคงคลัง ให้มีปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไป ถ้ามากเกินไปนะคะ เราก็อาจจะเสียงบประมาณในการจัดเก็บสินค้า หรือว่าถ้าน้อยเกินไปนะคะ เราก็อาจจะส่งสินค้าให้ลูกค้าไม่ทันความต้องการ กิจกรรมย่อยต่อมานะคะ คือการจัดการคลังสินค้าและก็การจัดเก็บค่ะ การจัดการพื้นที่ภายในคลังสินค้านะคะ เราต้องมีการจัดการให้มีความเหมาะสม เพื่อให้เราสามารถนำสินค้าออกมาได้อย่างรวดเร็วก็มีประสิทธิภาพนะคะ และรวมไปถึงการดูแลรักษาอุปกรณ์ การใช้งานให้มีประสิทธิภาพ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการกระจายสินค้าค่ะ กิจกรรมย่อยนะคะ การเลือกที่ตั้งโรงงาน การเลือกที่ตั้งโรงงานต้องคำนึงถึงการขนส่งสินค้า และการบริการไปยังผู้บริโภคเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า การขนส่งและการขนย้ายสินค้า การเคลื่อนย้ายวัตถุดิบหรือสินค้าตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบไปจนถึงมือผู้บริโภคนะคะ ต้องดำเนินการให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้สินค้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดค่ะ ซึ่งในกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะ ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ดังนั้นนะคะ ต้องมีการสื่อสาร ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วว่าการจัดการโลจิสติกส์นะคะ ประกอบด้วยกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองทำกันค่ะ นั่นก็คือ กิจกรรมจงเรียงลำดับเหตุการณ์การจัดการโลจิสติกส์ของการเปิดร้านขายอาหารค่ะ โดยคุณครูจะมีกิจกรรมให้ทั้งหมด 10 กิจกรรมนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเรียงลำดับว่ากิจกรรมไหนหรือเหตุการณ์ไหนควรจะเกิดขึ้นก่อนหลังนะคะ โดยกิจกรรมแรกนะคะก็คือการวางแผนแก้ไขปัญหาเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไม่ตรงกับความต้องการ 2 นะคะ จะไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนดี 3 วางแผนจัดซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ 4 สำรวจความต้องการของลูกค้าว่าชอบอาหารประเภทใดหรืออาหารชนิดใดขายดี 5 ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สร้างสรรค์และเป็นเอกลักษณ์ของร้าน 6 วิธีการจัดเก็บวัตถุดิบ 7 วางแผนการใช้ภาชนะที่ใส่อาหารสำหรับทานที่ร้านหรือซื้อกลับบ้าน และขายออนไลน์ 8 ออกแบบห้องครัวและพื้นที่ภายในร้านให้มีความเหมาะสมต่อการใช้งาน 9 วางแผนการขนส่งสินค้าในกรณีลูกค้าสั่งออนไลน์ และ 10 เลือกทำเลที่ตั้งของร้านนะคะ ในการเรียงลำดับเหตุการณ์ นักเรียนสามารถเรียงลำดับว่านักเรียนเปิดร้านขายอาหาร จะทำอะไรก่อนหรืออะไรหลังนะคะ กิจกรรมนี้นะคะคุณครูให้เวลา 15 วินาทีนะคะ คุณครูขอเริ่มจับเวลาเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วเนาะ น่าจะเรียงลำดับเหตุการณ์ได้แล้วนะ เราไปดูแนวคำตอบของคุณครูกันดีกว่าว่า แต่นะคะในการเรียงลำดับสถานการณ์นะคะ บางขั้นตอนนะคะ นักเรียนสามารถสลับกันหรือสามารถปฏิบัติงานไปพร้อมกันได้นะคะ เช่น การเลือกทำเลที่ตั้งนะคะ และก็การสำรวจความต้องการของลูกค้านะคะ สามารถทำไปพร้อมกันได้นะคะ แล้วก็แนวคำตอบที่คุณครูเฉลยนะคะ นักเรียนอาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ไม่มีคำตอบใดผิดหรือคำตอบใดถูกนะคะ นั้นเรามาดูแนวคำตอบของคุณครูกันดีค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ 1นะคะ เราก็ต้องเลือกทำเลที่ตั้งของร้านก่อนใช่ไหมคะว่าทำเลที่ตั้งเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ 2 ต้องสำรวจความต้องการของลูกค้าว่าชอบอาหารประเภทใดนะคะ แล้วก็อาหารชนิดใดขายดี เราจะต้องไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนดีนะคะ ถึงมีราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะ 4 นะคะ วิธีการจัดเก็บวัตถุดิบนะคะ เราจะจัดเก็บวัตถุดิบยังไง 5 นะคะ ออกแบบห้องครัวและพื้นที่ภายในร้านให้มีความเหมาะสมต่อการใช้งานค่ะ 6. วางแผนจัดซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์ 7. วางแผนการใช้ภาชนะที่ใส่อาหารนะคะสำหรับการทานที่บ้านหรือที่ร้านนะคะ หรือว่าเราอาจจะขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่ใส่อาหารในการขายออนไลน์ค่ะ 8 นะคะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สร้างสรรค์และเป็นเอกลักษณ์ของร้าน 9 วางแผนการขนส่งสินค้านะคะ ในกรณีลูกค้าสั่งสินค้าออนไลน์ค่ะ 10 นะคะ วางแผนแก้ไขปัญหาเมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไม่ตรงความต้องการนะคะ เป็นยังไงคะ กิจกรรมนี้นักเรียนน่าจะตอบกันได้นะคะ เมื่อเราทำกิจกรรมนี้เสร็จนะคะ เรามาสู่หัวข้อของเราดีกว่า ก็คือการเปลี่ยนแปลงของการจัดการโลจิสติกส์ การจัดการโลจิสติกส์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อควบคุมการลำเลียงกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ และเสบียงจากฐานทัพของตนเองไปยังจุดที่มีการสู้รบให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็ขนย้ายอาวุธให้เร็วที่สุดเพื่อต้องการที่จะรบชนะสงครามนั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นใช้งานในการขนส่งการลำเลียงทางการทหาร ต่อมานำการจัดการโลจิสติกส์มาใช้ในการบริการและอุตสาหกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยมุ่งเน้นไปที่การจัดการลำเลียงสินค้าหรือบริการนะคะ จากแหล่งวัตถุดิบไปยังผู้บริโภค เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและก็ต้นทุนต่ำที่สุด สมัยนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าการจัดการโลจิสติกส์แล้วค่ะ ต่อมาเมื่อผู้บริโภคนะคะ ต้องการความสะดวกสบายและรวดเร็วในการซื้อสินค้า และสามารถเลือกซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ได้ ทำให้มีนำการจัดการโลจิสติกส์มาใช้กับเครือข่ายออนไลน์ เพื่อพัฒนาให้การทำงานหรือการสั่งซื้อสินค้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะเรียกว่า e-logistics ค่ะ ดังนั้นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของการจัดการโลจิสติกส์คือความต้องการของมนุษย์ และการแข่งขันทางเศรษฐกิจทำให้มนุษย์ต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยมาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ดังนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีนั้นจำเป็นต้องมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆ ที่นำมาแก้ปัญหา เรามาทำความเข้าใจว่าการจัดการโลจิสติกส์นะคะ มีการใช้ความรู้จากศาสตร์ต่างๆ อย่างไรบ้างดีกว่าค่ะ เราก็จะเข้าสู่หัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโลจิสติกส์กับศาสตร์อื่นค่ะ โดยคุณครูขอยกตัวอย่างความรู้ที่นำมาใช้หรือนำมาประยุกต์ใช้กับการจัดการโลจิสติกส์เพื่อให้การจัดการโลจิสติกส์มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความรู้แรกนะคะก็คือความรู้ด้านเกษตรศาสตร์ค่ะ เรื่องการเลือกวัตถุดิบและแหล่งผลิตวัตถุดิบนะคะ ให้มีคุณภาพ การคัดเลือกวัตถุดิบนะคะ ต้องเลือกจากความสดใหม่ เช่นผักของเรานะคะ เราก็ต้องเลือกจากความสดใหม่ อาจมีรอยของแมลงที่กัดบ้างนะคะ เพราะเราจะทราบว่าถ้ามีแมลงกัดนะคะ สินค้านั้นหรือผักนั้นนะคะ ก็จะปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง ความรู้ต่อมานะคะ เรื่องการหาความคุ้มค่าและจุดคุ้มทุนของการสั่งซื้อวัตถุดิบ และการควบคุมปริมาณวัตถุดิบค่ะ ความรู้ต่อมาก็คือความรู้ด้าน กายศาสตร์นะคะนำมาออกแบบกระบวนการทำงานให้เหมาะสมสรีระของแรงงานนะคะ ถ้ากระบวนการทำงาน มีความไม่เหมาะสมกับสรีระของแรงงานนะคะ ก็จะทำให้การทำงานนั้นไม่มีประสิทธิภาพแรงงานอาจเกิดการปวดเมื่อยได้ ความรู้ต่อมานะคะ เป็นความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ เรื่องกระบวนการผลิต ใช้ในการดูแลรักษาและควบคุมกระบวนการทำงาน หรือการผลิตสินค้านะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ใช้เวลาในการผลิตน้อยที่สุด แล้วก็เกิดของเสียน้อยที่สุดด้วยค่ะ ก็จะทำให้การผลิตสินค้าของเรานะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็ เกิดกำไรมากที่สุดด้วยค่ะ ต่อมาความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ เรื่องการบริหารจัดการเราต้องมีการวางแผนการขนส่งสินค้าให้มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วนะคะ ปลอดภัยเพื่อให้เกิดความพึงพอใจของลูกค้า ต่อมาความรู้ด้านสังคมศาสตร์และจิตวิทยาเรื่องความต้องการของแต่ละวัยหรือแต่ละสังคม เพื่อนำมาวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้านะคะ ถ้าเราทราบว่าวัยนี้หรือสังคมนี้ต้องการสินค้าประเภทไหน เราจะได้จัดเตรียมสินค้าให้เหมาะสมกับวัยกับความต้องการของเขา สินค้าเราก็จะขายดีมากยิ่งขึ้น โดย ความรู้ทั้งหมดอาจจะเป็นตัวอย่างเท่านั้น อาจจะมีความรู้อื่นๆที่นำมาบูรณาการกับการจัดการโลจิสติกส์ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ นั่นก็คือประโยชน์ของการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ การจัดการโลจิสติกส์จะทำให้การดำเนินงานทุกด้านที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านการขนส่งสินค้า การกระจายสินค้า การเก็บรักษาสินค้า รวมไปถึงบุคลากรต่างๆนะคะ ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ต่อมาเรื่องการเปลี่ยนแปลงการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้ว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของการจัดการโลจิสติกส์ก็คือความต้องการของมนุษย์และการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ ที่ทำให้มนุษย์ต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทันสมัยมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อสามารถเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการจัดการโลจิสติกส์กับศาสตร์อื่นค่ะ การจัดการโลจิสติกส์นะคะ ประกอบด้วยกิจกรรมหลายกิจกรรม และแต่ละกิจกรรมมีการบูรณาการความรู้หลากหลายศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สังคมศาสตร์ และจิตวิทยา เพื่อให้การจัดการโลจิสติกส์นั้นนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ค่ะในการซื้อสินค้าที่รวดเร็ว วันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคาบหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนต่อกันนะคะ ในเรื่อง ผลกระทบของการจัดการโลจิสติกส์นะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้การจัดการโลจิสติกส์กันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ